เดี๋ยวหนูจะไปซ้อมแล้ว นี่หนูทุกคนหนูซื้อหวีมาใหม่น่ารักไหม เพราะว่าหนูอยากได้หวีอันเล็กๆ เพราะว่าแบบอันใหญ่ๆมันพกพายาก เน็ตหนูปกติไหม หนูใช้เน็ตหอ ฮ่าฮ่า หนูเพิ่งถึงหอเมื่อกี้เลย หนูไปติวกับเพื่อนมา ติวที่นั่งขำกันทั้งวันเลย คือหนูนั่งขำกับเพื่อนตลอด ก็คือ คือหนูรักเพื่อนคนนี้มาก คือเพื่อนคนนี้เป็นคนที่แบบทำให้หนูขำได้ตลอดเวลา แบบว่าอยู่ด้วยแล้วก็แบบมีความสุข ขำได้ตลอดเวลาค่ะ หนูให้เพื่อนติวคณิตให้วันนี้ เพื่อนหนูเรียนเก่งมาก สวัสดีทุกคน เดี๋ยวหนูจะไปซ้อมแล้วหนูมาแป๊บเดียว ฮัลโหล ไลฟ์อยู่นะ
ฮะ
อุ้ยพี่เบลลี่หนูซื้ออันนี้มา กินไหม นี่ เค้กช็อกโกแลตดูไบกินปะ
ว้าย ว้าย
กินไหม
ถ้าถ้ากินก็กิน ถ้าซินดี้กินพี่ก็กิน
คือหนูกินไปแล้วเนี่ยดู
ยังไม่อยากกินคนเดียว
นี่ดูหนูกินไปแล้วเนี่ย
อร่อยปะ
อร่อยดี แต่มันกินเยอะแล้ว มันหวานอ่ะ เออ มันก็ต้องหวานอยู่แล้ว เพราะมันคือของหวาน <laughs> น้องหนาวมาก อุ้ย เขิน อุ้ยอาทิตย์หน้าจะได้เจอน้องหนาวแล้ว
อุ้ยอยากกินขอคำหนึ่ง
กินสิกิน ไม่มีช้อนอะ
อิ่มมากวันนี้กินอุ้ยมีคนส่งของขวัญให้
มีช้อนไหม อุ้ยขอบคุณค่ะ
เมื่อกี้โอ้ยวันนี้อิ่มมากเพราะวันนี้ไปกิน
Thank you
ไอ้หมาหมาล่า
จริงเหรอ ซินดี้ผมยาวมาก ผมจริงค่ะ ผมจริงของคนอื่น <laughs> ผมจริงของคนอื่นนะ
ใช้ส้อมหรือใช้ช้อนดีอะ
ได้หมดแล้วแต่ แต่หนูตักเละหน่อยนะ
ไอเคียวเหรอ
ขอโทษ
ไม่เป็นไร
มันคือพิสตาชิโอ
อ๋อ
อร่อยดี
วันนี้อิ่มมากเหมือนท้องจะแตก แต่คุ้มมากอะ
อันนี้ไลฟ์ใครทำไมมีน้องหนาวมาไลฟ์ อันนี้ไลฟ์น้องหนาวเองค่ะ ผมจริงของคนอื่น หลอน หลอนจริง พี่รู้ไหมเมื่อกี้ตอนกลับมาหนูแบบ เมากับคนขับอะแบบทั้งทางเลย <laughs> คือแบบหนูคุยกับเขาแบบเมาฉ่ำมากทุกคน ไหนรีวิวรสชาติ อร่อยไหม โชว์ได้ปะ ให้ทุกคนเห็นได้ไหม เป็นไง
เค็มอ่ะ มันเค็มอ่ะ
ไม่มันแบบเค็มตัดหวานไง ไม่งั้นมันจะแบบเลี่ยน
ชาเขียวปะ อะไรนะ
พิทาชิโอ แล้วก็มีเส้นคูนาฟ่า
ฮะ
<laughs> ที่มันกรอบๆอ่ะ
อืมอืม อิ่มมากวันเนี้ย
น้องนาวน้องนาวถึงไทยไวจัง ถูก
โอ้ยสุดๆดีมากดีมากค่ะทุกคน
จริง ถูกถูกถูก
ขอบคุณค่ะ
วิทุกคนฝากโอ้ฝาก pre-order กันหน่อยนะคะ หนูอยากไปเที่ยวญี่ปุ่นมาก ฝากด้วยนะคะ เอาอะไรให้พี่เบอร์รี่กิน มันคือเค้ก ดูไบ cake box ค่ะ ไม่คนเนี่ยโอชิเบะ Sindy เบอร์รี่
อุ้ย
คือ แบบไดเวอร์
เก่งว่าจะอายุไม่ถึง
มันต้องเท่าไหร่อ่ะ
อืม ยี่สิบป่ะ
ใช่เหรอ ทุกคนมันต้องอายุเท่าไหร่ถึงจะเต้นโอชิเบะได้ เฮ้ย แต่พี่มารินก็ไม่ถึงเนาะ พี่มีนก็ไม่ถึง เคยเห็นพี่มีน
เออนั่นดิ มันต้องอายุเท่าไหร่มีอายุป่ะ
แต่มันแบบอายุเท่าไหร่ก็ได้ ใครใครบอกว่าอายุยี่สิบ
มีอายุป่ะ
เคยได้ยินอยู่เหมือนกัน
เออใช่ป่ะ
คือ พี่เรียบร้อยขอบคุณครับ สิบแปด อ๋อ สิบแปด ชอบกินของหวานค่ะ ชอบกินของหวานที่ไม่หวาน
อ่ะ
ชอบกินของหวานที่ไม่หวานนะคะ ห้าสิบกำลังดี
ฮะ
ห้าสิบน่าจะแก๊สแล้วนะคะ
ห้าสิบไม่อยู่ให้เห็นในวงแล้วนะ
สิบเจ็ด สรุปเท่าไหร่ ทำไมทุกคนพิมพ์ไม่เหมือนกัน สามสิบเอ็ด
สรุปแล้วยี่
อายุไม่เกี่ยว
เออสรุปแล้วไม่มีอายุไม่คนเฟซนิว
มีคนเขียนว่าอายุไม่เกี่ยวอยู่ที่ character เท่าไหร่ก็ได้แต่ต้องโตก่อน
โตแล้วสิบเก้าแล้วจะบรรลุนิติภาวะละ
อุ้ยทุกคนอยากเห็นหนูโอชิเบะไหม
นั่นดิทุกคนอยากเห็นไหม
ทุกคนอยากเห็นไหม
ทำไมผมมันเด้งอ่ะ
เกลียดผัก พี่เกลียดผักอะไรสุด
พี่เหรอ เออ หัวหอม
จริงเหรอ
ไม่ชอบกินหัวหอมไม่ชอบกินต้นหอม
จริงๆหนูชอบกินผักแต่ว่า คือก็ชอบก็กินได้หมดอะ
เนาะ
คิดก่อน ไม่ชอบมะระเพราะว่ามันขมมาก แต่ถ้าเป็นมะระที่แบบต้ม ในซุปแล้วมันหายขมก็กินได้
เหมือน
ขาวหรือดำ
อันที่มันแบบ ทำยังไงก็ได้ให้มันหายขมอ่ะ
เออ
หายขมหายเหม็นอะไร
ชอบกินแบบมะระยัดไส้อะแบบมะระยัดไส้ที่มันอยู่ในซุป พี่เบอร์รี่ถ้าได้ขึ้นโอชิเบะอยากเป็นสีขาวหรือสีดำ
อยากเป็นสี ขาว
หนูอยากเป็นสี สีอะไรก็ได้ <laughs> อุ้ยแต่ว่า รู้สึกว่าถ้าหนูแบบใส่สีขาวก็น่าจะแบบน่ารักเกินไป
เออใช่ไหมน่าจะแบบคือชอบโพสีขาวใช่ไหม <laughs> แต่ว่าชอบ แต่ว่าชอบชุดสีด
อุ้ยเออชอบชุดสีดำแต่ว่าคิดว่าถ้าได้ขึ้นก็น่าจะเป็นสีขาว โอชิอยากโอชิเบะกับใคร มีไหมมีไหม
ำไม่มี
ว่าว่า
ฮะ สามคนเลยได้บ้างไม่เป็น
เออ แบบใด ทุกคนหนูรู้นะว่าทุกคนจะชิป มาลาต้มไม่ค่อยขมใช่หนูชอบกินมาลายัดไส้หมูสับ หั่นมาละเราหน่อย สีเทาสีเทา คือ สองสีแบบใส่คนละครึ่งปะ ใส่คนละครึ่งสองสี อ่านหนังสือแล้วให้เพื่อนติวให้ไงวันนี้ไปอ่านหนังสือมา
เก่งมาก
ถามว่ารู้เรื่องไหม คือโรงเรียนหนูอ่ะมันจะมีสอบสองรอบใช่ปะ
อืม
หนูก็คือถ้าสมมติรอบแรกอ่ะไม่ได้คะแนนที่ต้องการเราก็จะไปสอบรอบสองได้
อืม
หนูว่าหนูน่าจะได้สอบรอบสอง <laughs> เพราะว่าคิดว่า
จบ
น่าจะ ได้ เฮ้ยแต่หนูมั่นใจว่าภาษาจีนกับภาษาอังกฤษหนูผ่าน แต่วิชาหลักห้าวิชา
อืม ดูอีกที
สี่วิชา <laughs> น่าจะไม่ผ่านนะ ติวเข้าใจอ่ะเข้าใจอยู่ได้อยู่ได้อยู่
อืมนี่สอบสัปดาห์หน้า
พี่สอบ
อืม
พี่สอบสัปดาห์หน้าเหรอ
ใช่เฮ้ย
สอบอะไร
อันนี้สอบไปลายภาคถึงเทอม ถึงดีอ่ะ
ปลายภาค
อ๋อของพี่มิดเทอมอยู่
อืมอืม
จะปิดเทอมแล้วเหรอ
ไม่มีปิดเทอม
ไปภาคนะ
ใช่โรงเรียนหนูไม่มีปิด
เอาเหรอ
ใช่
เอาแล้วเอา
เสียใจ
ทำไมเศร้าจังอะ
เออเศร้าไหมไม่เป็นไร เรายังไงเราก็หยุดบ่อยอยู่แล้วก็เหมือนปิดเทอม
อืม
คือหนูหยุดบ่อยมากก็คือพอหนูไปโรงเรียนก็คือแบบ มาแล้วเหรอ คือทุกคนแบบซินดี้มาโรงเรียนแล้ว
อืม
ไหนพี่เบอร์รี่รีวิวมหาลัยช่วงนี้หน่อย
อะไรช่วงนี้ ดีเลิศประเสริฐศรี ก็เหมือนเดิมทุกวัน
สนุกไหม
สนุกชอบไปมอชอบไปเรียน
เลิศเกิน
เจ๋ง ฮะ
คือ
<laughs> ชอบไปเรียน
ชอบไปเรียน
ใช่
เรียนอะไรบ้าง
เรียนฝรั่งเศส
ไหนพูดให้ฟังหน่อยเฮ้ยทุกคน
วงชู
หนูพูดหนูพูดได้ประโยคนึง
อ่ะฮะ
Bonjour je m'appelle Cindy
เออ เออ
<laughs> ไหนพี่เบอร์รี่พูด
วงชูเชมาแปลเบรี
เอ้ย
เอ้ย
เอ้ยอยากได้แบบซินดี้แบบสำเนียงฝรั่งเศส
ซินดี้ฝรั่งเศสก็ซินดี้
มันไม่แบบไม่มีแบบเมื่อกี้เหมือนพี่พูดแบบเบอร์คลี แล้วซินดี้มีแบบซิงคดี
ซิน
ซิง
แซง
แซงคดี
แซงแซง ตัววายอ่านว่าอะไร
ซิงคดีอุ้ยว่าว่าว่าดี
แซงดีแซงดี
ว่าว่ามาซ้อมไหม ซิงคดี ซิง อ่างล้างมือ ซิงคดี
ที่มันเป็นตัวอ่างเนี่ยก็ต้องเป็นขอควาย
แล้วหนูอะ
เซง
แซงคดี
เซงดี
Bonjour je m'appelle Cindy
เลย
พี่เบอร์รี่ซินดี้ไปกินตีใหญ่กัน
คือวันนี้เพิ่งไปกินหม่าล่ามาท้องจะแตก ทุกคนค่ะ
วันนี้กินเยอะมาก เหมือนกัน
ใช่ นี่กินเยอะมาก กินหม่าล่ามาท้องจะแตก
ตีใหญ่ <laughs> แบบใดเพราะว่ามันกินอันนี้เร็วเค้กเค้กช็อกโกแลตดูไบ มากินเถอะถึงยังเนี่ย ถึงหอยัง อุ๊ย พี่เบอร์รี่มีช้อนไหม
อือฮึ
ขอยืมได้ไหม
อือฮึ
อุ้ยใช้มีดได้ไหม
อือฮึ
ขี้เกียจล้าง
อืม
เพราะเราจะใช้มีดกินเค้กนะ เพราะเราขี้เกียจล้าง แมวง่วงในการ์ดหนูวาดเอง น่ารักไหม มาเราจะมา เอ เอส เอ็ม อาร์ ให้ทุกคนนะ
ว่าด้วยเรื่องอืมเปลี่ยนร้าน
หอมมาก อุ๊ย มันแบบมีโฟกัสด้วยนะ โฟกัส โฟกัส นี่ อืม อร่อยอ่ะ โอเค อืม คือมันแบบฟินมาก กินอีกไหม
ไม่กินแล้ว อิ่มมากคือเมื่อกี้กินไปไม่กี่คำอะคือแบบ
เออเห็นอยู่เห็นอยู่ ซุกี้ปะ
คือแบบอิ่มแบบอะไรนะ
หม่าล่าปะ
เออ เมื่อกี้เมื่อกี้กินไอ้เค้กนี่ไปไม่กี่คำแบบโอ้โหคือจุกอะไรขนาดนั้นวะ
อืม ฟินมาก คือหนูชอบกินพิทาชิโอมาก แล้วมันแบบฟินอะ หนูควรไปซ้อมได้แล้วค่ะ ลืมดูเวลา
ค่ะ
โอเคทุกคน
ซ้อมได้เลยเราไปซ้อมได้แล้ว
พวกหนูจะลงไปซ้อมแล้วนะคะ ฝากโหวต เอ้ย ฝากพีให้พวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย ไว้เจอกัน ขอบคุณค่ะ